ได้เวลาตัดผักแล้วจ้ะ จริงๆก็ดูตั้งนานแล้วว่าจะตัดไหม แต่ว่า มันเพราะว่าจะเข้าโรงพยาบาลแล้วอะ ก็เลยตัดไปฝาก เพื่อนบ้านดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่า ยุ่งอยู่กับคลอดเทอร์โบเราไม่ได้ตัดแล้วเนาะกลับมาน้องเหี่ยวมันจะไม่โอเคเอา จริงๆก็ไม่ได้ตั้ง เวลาอะไรแล้วนะคะ แต่ว่า คิดว่าอย่างนี้แล้วแม่ขยันมาก ขยันเกินเบอร์ ขยันผิดปกติ ขยันผิดมนุษย์มนา <laughs> ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เราจะรู้ดีว่า เราเป็นคนขี้เกียจมาก นอนตื่นสาย แล้วก็ตื่นบ่ายโมง แล้วทีนี้พอเขาเห็นเรามีลูกเราแบบ ช่วงใกล้จะคลอดเราขยันอะ เขาปลื้มมากเลยอะ คุณตากับคุณยายอะ เพราะเขารู้ไงว่าลูกเขาขี้เกียจตลกมาก แล้วคือการเป็นแม่คนอะ เปลี่ยนได้ขนาดนี้เลย คืออันนี้ก็ทึ่งตัวเองเหมือนกัน คือขอบคุณลูกมากที่มาเกิด นี่ นะ <laughs> ไอ้อ้วนน้อย ไม่รู้ว่าจะคลอดตอนไหนเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนรอมาตั้งนานแล้วเด้อ ทีนี้ก็จะตัดนะฮะ ตัดผัก เดี๋ยว เริ่มจากตัวเคลก่อนแล้วกัน ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะต้องยังไงแบบไหน แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่จะตัดไปฝากคนอื่น คือปกติอะจะเด็ดแบบนี้ จะเด็ดทีละใบเพื่อว่าให้น้องโตเรื่อยๆจะแบบนี้ แต่ว่าถ้าฝากคนอื่นหรอ ก็ทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้จริงๆ เพราะว่า บางทีเราดู YouTube แต่ดูไม่จบ เพราะว่าเป็นคนที่อยากลองด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยมาหาว่าผิดอะไร แล้วค่อยไปหาคำตอบ แล้วค่อยไปแก้ไขว่า มันทำไมไม่ฟังเขาแต่แรกวะ อะไรเป็นคนดื้อนะคะ เลือกเอาใบใหญ่ๆแล้วกันนะ เออ ใช่ ใช่ เอาใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆนะคะ ไอ้เล็กๆก็ปล่อยให้น้องเจริญเติบโตต่อ มีความสุขจริงๆนะเธอ มันแฮปปี้มากเลยนะเธอ อยากให้เธอปลูกผักกินกันนะเธอ เฮ้ยมันดีแบบ โอ้ย มันมีความสุขอะมันเป็นสิ่งที่บางทีเงินมันซื้อไม่ได้นะ มันต้องใช้เวลา ตอนแรกทะเลาะกันกับสามีมากเลยว่า ปลูกทำไมโลกห้องแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องเถียงเราก็ทำของเราไปเรามีความสุข เอาออกไปเยอะหน่อยค่ะเพราะว่า ไม่อยู่2 วัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่าเพราะว่าเราคลอดธรรมชาติแล้วเราเป็นลูกคนแรกนะไอ้ที่เราศึกษามามันก็พอสมควรแต่ว่า มันไม่รู้หรอกแต่ละเคสมันไม่เหมือนกัน ทำกินเองยังไงก็เอาไปฝากเพื่อนบ้านแบบนั้นนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักมากเลย ให้หอม แม่มา เป็นโลเลยอะ หอมแดงอะหอมแดงสวยด้วยนะหอมแดงเชียงรายอะ แล้วก็ทำข้าวซอยไก่มาให้แม่ กับเทอร์โบกินใครรักเทอร์โบแม่ก็รักด้วย เฮ้ยแล้ว มันได้เยอะเหมือนกันนะว่าไป มันดีอะมันดีต่อใจ บางวันเราก็เก็บกินแบบ 2-3 ใบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากกินแค่นั้นน่ะคือ แบบ เอาความสุขอะ มันดี เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็เยอะอยู่นะ ทำอาหารในมือหนึ่งอะ ใช่เพราะว่าเราจะให้ ต้นอื่นด้วย แล้วก็โหระพาทีนี้เป็นโหระพาโอ้ ดังกรอบครับผม โหระพาเหรอแม่เราถามแม่เราแล้วนะว่า จะ อะไรยังไงแต่ว่าต้นนี้มันสูงอะเราอยากตัด น้องให้แบบเหลือสั้นๆหน่อยอะถ้าน้องจะเกิดก็เกิดแต่ว่าถ้าน้องจะตุยน้องก็ต้องยอมตุยอะ สวยมากอะ สวยจัง ชีวิตแม่คอมพลีทมากเลย แล้วก็อันไหนดี เราจะได้ดูวัชพืชด้วย อันนี้ก็ตัดเลยกันนะเราก็ทำไป เราก็ลองผิดลองถูกไป ให้มันต้นมันไม่รกอะเพราะว่าไอเนี่ยมันมีข้างล่างอะที่มันโตไม่ทันอะเยอะมากเลย ก็ให้น้องได้มีโอกาสเจริญเติบโตนะคะต้นที่โตแล้วก็ น้องก็ต้อง ไปทำหน้าที่ของน้องคือลงไปในกระเพาะอาหารคนนะคะ เป็นสารอาหารต่อไป ตอนแรกเราถามแม่แล้วว่าทำไมบางทีมันอันบางขึ้นบางทีบางอันไม่ขึ้นเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยบางทีเราแบบมันขึ้นเองนะข้างบนอะ ใช่แต่ว่าแม่ก็บอกว่า ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติอะบางทีแบบ เราก็ไม่รู้หรอกเราค่อยเรียนรู้ไป บางทีมันก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะอาจจะขึ้นอยู่กับปุ๋ยอาจจะขึ้นอยู่กับ อะไรของเขาเขาก็พูดไปนะเขาก็จำไม่ได้หรอก <laughs> เพราะตอนแม่ปลูกอะแม่ก็ไม่ได้ดู YouTube นะเขาก็ทำของเขาไปอะ แต่ว่าเพราะว่ายุคเขามันไม่มี YouTube ไงแต่ว่าหลังๆมาเขาก็บอกว่าเขาอยากปลูกอะไรเขาก็ปลูกบางอันแปลกๆเขาก็ดู YouTube แล้วเขาก็ทำไป เขาบอกว่าเขามีความสุขเวลาเขาปลูกผัก ประมาณนี้แล้วกันนะให้น้องเจริญเติบโต โอเคต่อไปเป็น ต่อไปเป็น เจ้า คอส กรีนคอสและ กรีนโอ๊ก หวังว่าเราจะเรียกชื่อไม่ผิดนะ อันนี้ก็ เราก็ไม่รู้อะเราก็ปลูกโยนๆไปอะ จริงๆเราก็ศึกษาแหละแต่ว่าตอนที่เราทำอะเราอยากทำผักน้ำมากกว่าไฮโดรโปนิกอะที่เป็นกล่องโฟมแต่มันไม่โตเพราะว่าค่า pH น้ำมันไม่ได้เว้ย ค่าปุ๋ยไม่ได้เว้ยทำไมก็ไม่ได้เว้ยแล้วแสงก็ไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้พอปลูกลงดินอ้าวโตเฉย โตเฉยค่ะแบบโยนเมล็ดลงไปเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใช่แล้ว เราตัดน้องทิ้งเลยดีกว่า หนึ่งอันนี้ครั้งแรกเลยนะที่เราตัดอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> ปลูกกับความสุขบางทีอยากกินก็เด็ดไปทีละใบสองใบอ่ะ เท่านี้แล้วกันนะคะคุณเพื่อนบ้าน อันนี้อ๋อไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ ตึ๊ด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  จะขมไหมไม่รู้นะเอาจริงๆก็เขาบอกให้ตัดตอนไม่มีแสงแต่ว่าเมื่อคืนตี 3ตื่นมารดน้ำแล้วแบบ มันยังไม่ได้ตัดตอนนั้นเพราะว่ากลัวผักเหี่ยว ก็คือเดี๋ยวตัดเสร็จก็เอาไปให้เพื่อนบ้านเลย เนี่ยมันมีบางอันอะที่มันแบบ อยู่ข้างล่างแล้วมันรากเน่าอ่ะ แต่ว่าเราจะล้างก่อนนะไม่ใช่เอาไปให้แบบนี้ ก็แบ่งกันอะเราครึ่งหนึ่งเพื่อนบ้านครึ่งหนึ่ง เพราะว่าดูเหมือนน้องใกล้จะคลอดแล้วเทอร์โบใกล้จะคลอดแล้ว เตือนมาหลายวันแล้ว เนี่ย เออตลกดีว่ะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่า ถ้าเราปล่อยให้มันโตมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าใน YouTube อะมันมีแต่แบบ มันสวยไง มันสวยอะเออแต่ว่าอันนี้ก็ เอากินได้เนาะ เดี๋ยวจะชิมค่ะว่ามันอันนี้บ่อยไหมมันแบบว่า มันอร่อยไหม จะขมไหมเพราะว่า เขาก็บอกว่าให้ตัดตอนไม่มีแสง แต่ว่าอันนี้รดน้ำก่อนตัดนะให้น้องเย็นใช่ พอแล้วเพราะกะเพราเราอยากให้เขาโตกว่านี้ ไอ้ อีแม่ปวดขามาก และเราก็ได้แล้วนะคะผักแปลงผักน้องเทอร์โบ เดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อนแล้วก็มา ทำแบบ ถ่ายรูปนะคะคอนเทนต์คอนใจ เราจะมาชิมว่าน้อง อร่อยไหม เสียดายใบนี้ มันเหลืองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราชิมใบนี้ก่อน ไม่ต้องกลัวเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ใส่ ก็ขมนิดนึงนะ เราไม่ได้ใส่สิ่งที่เอาไปละสารเคมีอ่ะ ก็ขมอยู่นะเพราะว่ามันแสงอ่ะ <laughs> ตลกดีอ่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ เฮ้ยใบนี้ไม่ขมเฉย เป็นขมรับได้อ่ะไม่ได้ขมเลวร้ายอ่ะ ไปต่อค่ะ อันแบบเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้กินเอง อันนี้น่าจะต้องทิ้งเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ต้องเสียดายหรอก อันไหนไม่สวยก็ตัดทิ้งนะคะ อันไหนไม่ดีก็ตัดออกจากชีวิตไปจ้ะ <laughs> มา เขาชื่ออะไรนะกินโอ๊ก ถ้าซื้อที่โลตัสแมคโครก็ ขีดละเท่าไหร่เนาะไม่รู้จะไม่ได้ไปนานแล้วออกจากบ้านไม่ได้อะ อันนี้ดี อันนี้ดีเลยอะ แต่มันถามว่ามันขมไหมมันยังขมอยู่แหละแต่ว่ามันขมทนได้อะ ก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าทำแบบแซนด์วิชอะคืออร่อยเลยอะ ใช่ เพราะไอ้ผักพวกนี้ที่มันอร่อยที่มันขายแพงเพราะว่ามันต้องหวานใช่ไหมล่ะหวานกรอบแต่อันนี้คือ <laughs> ขมกรอบค่ะ <laughs> เราว่าน่าจะเกี่ยวแหละเรื่องของแสงอะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน เอ้าเขาสอนมาแล้วก็ไม่ฟังเขาเนาะอยากรู้เนาะอยากรู้ว่าทำไมถึงเกี่ยวกับแสง อุ๊ย แล้วก็น่าจะเกี่ยวกับระยะเวลาด้วยนะแบบว่า เก็บ45วันรอบเนี้ยอะไรแต่อันนี้คือน้องหลายวันแล้วอะ จำไม่ได้เพราะว่าป้ายที่เราแปะไว้มันไปไหนไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เรา ตัดกินจริงๆจริงๆนะก่อนหน้านี้ไม่เคยกินเลย แต่แบบ ตัดแบบ ตัดไปอื่นแล้วต้องแบบตัดกินแบบเนี้ยอะไรเงี้ยไม่ ก็เลยเอามาลอง ก็ไม่ได้กิน อันนี้ ดีจัง ดีจัง ชีวิตดีจัง ชีวิตดีจังเลย ตอนแรกอะเราว่า60อะอายุ60เกษียณอะเราถึงจะมาปลูกผัก เราว่าจะมาลองปลูกผักเว้ยรอ60ก่อน แต่ทีเนี้ย การมีลูกอะคือแบบเราก็หากิจกรรมอะไรทำเนาะบางทีออกนอกบ้านไม่ได้อะ เออระยะเวลามันก็ได้ปลูกแล้วอะเออจะรอ60ทำไมวะมันก็ปลูกได้นี่หว่าไม่ต้องรอ60มึงก็เก่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามึงปลูกมาตั้งแต่ลูกมึงยังไม่เกิดค่ะอะไรเงี้ย <sighs> นี่ต่อมาก็ โหระพา นี่อันนี้คือเรามั่นใจคืออร่อยเลยเพราะว่าเรากินบ่อย อร่อยเลยอันนี้ไม่ห่วงนะคะฝากได้เลย ไม่น้อยหน้าฮะ สะอาดแน่ ถ้าไม่สะอาดก็ไปล้างอีกนะ <laughs> เราใช้เปลือกไข่ ใช้ธรรมชาติอะพวก เราซื้อดินปลูกสำเร็จเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามาพื้นที่เราไม่ได้มีเวลามาผสมปุ๋ยคอกเองอะ ก็ซื้อแบบถุงละบางอันก็25 39 79 109เงี้ยลองอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง ก็สรุปว่าต่างกัน เพราะแบรนด์ ต่างกันเพราะส่วนผสม ใส่นี้อันนี้ใส่อันนี้เยอะใส่อันนี้มากโฆษณาว่าใส่อันนี้เยอะอันนี้ดี ก็อยู่ที่การทำการตลาด อยู่ทั้งที่อาจจะใส่น้อยกว่าแหละแต่ว่าทำการตลาดดีอะไรเงี้ยเพราะว่าดินน่ะ คือสุดท้ายมันก็มาปนกันน่ะตอนแรกอ่ะเราว่าจะแยกเว้ยว่าดูว่ามันแบบร้านนี้มันโตแบบไหนแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้วางแผนขนาดนั้นก็ทำไปอันเนี้ย เตะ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  ไปจัดกันค่ะ เคลของเราก็อร่อย ที่กินรอบนั้นอะนะ กินสดได้ไหมอะไม่รู้อะลองก่อน อุ๊ยแม่ดีมาก อันนี้คือ the best เลยอะเพราะว่าอันนี้คือไม่ขมเพราะว่า อันนี้คืออร่อยอันนี้คือ the best ไว้ ร่วง คืออร่อยเลยอะ เราเอาไปปั่นเนาะ ไปปั่นเอาไปผัดนะอร่อยมากผัดน้ำมันหอยอะ อร่อยมากจริง เรามีความสุขมากกินเข้าไปยิ้มแฮปปี้ ทำไมเราไม่ทำแบบเนี้ย Shut up Shut up เออ <laughs> ครั้งแรกนะฮะ แล้วก็ เอาอันใหญ่ๆใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ อุ้ยน้องไม่สวยเลยอะน้องใหญ่เกินไปอะ ขอตัดน้องนิดนึงแล้วกัน ตัด ให้แบบเหมือนเอาดอกไม้จัดแจกันอะ เออว่ะทำได้ว่ะ อันนี้เอาเก็บไปกินนะ <laughs> มันสนุกดีนะ อยู่บ้านแบบตามสไตล์คนท้องแก่อะไปไหนไม่ได้อะ อันนี้เอายังไงดี เออเอาไว้นี่แล้วกัน ก็เหรอ เออมันดี ตึ๊บฮ่าไอเดียนี้ซื้อ อันนี้ไว้ฝั่งนี้นะ อันนี้ ไว้ฝั่งนี้โอ้ โอ้ OMG OMG มากสวยอะเอ้ยได้นะ <laughs> เดี๋ยวโชว์อ้วนน้อยหน่อย คือออกมาได้แล้วนะลูกแม่รอจนแบบว่าหายตื่นเต้นแล้วลูกตลกเดียไอเด็กคนนี้ไอ้อ้วนน้อย ทำแม่ขยันได้ขนาดนี้โคตรเจ๋งอะ ยังคิดอยู่เลยว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เราขยันไหมเนี่ยลูก <laughs> นี่ค่ะแล้วก็ไปฝากเพื่อนบ้านกันมันดีเนาะ ดีต่อใจ บ๊ายบาย